สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทาง Namwan Channel ของเราจะมานำเสนอวิธี บันทึกวิดีโอหน้าจอของโทรศัพท์ Samsung โดยใช้ฟีเจอร์ที่มากับเครื่องนะครับ เป็นฟังก์ชันบันทึกวิดีโอหน้าจอ มีขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้นไปที่หน้าจอแล้วเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ แถบหน้าจอด้านบนเลื่อนลงมาสองครั้งแล้วเลื่อนไปทางด้านซ้ายก็จะเจอตัวบันทึกหน้าจอ จากนั้น จากนั้นเราก็กดไปที่ตัวบันทึกหน้าจอ ก็จะมาที่หน้านี้ ผมกดเลือกเสียงมีเดียและไมโครโฟน ต่อไปก็กดเริ่มการบันทึก พอกดเริ่มการบันทึกปุ๊บหน้าจอก็จะเริ่มทำการบันทึกให้เรา โดยแสดงตัวเลข สาม สอง หนึ่ง ให้สังเกตที่มุมขวาด้านบนของจอ จะมีปากกาให้เราใช้งานในขณะที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแนะนำการใช้งานโทรศัพท์ฟังก์ชันต่างๆ เหมาะกับยูทูบเบอร์ที่จะนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใช้งานดูปุ๊บกดไปที่ปากกาก็จะมีสีให้ดู ปากกานี้สามารถใช้งาน โดยการขีดเขียนไปที่หน้าจอหรือวงกลมต่างๆ แล้วก็จะย้อนกลับโดยปุ่มด้านซ้ายนะครับ ลบก็คือย้อนกลับไปที่ปุ่มด้านซ้าย และจะปุ่มขวามือสุดเนี่ยจะมีหน้าจะทำหน้าที่บันทึกวิดีโอไปเก็บไฟล์วิดีโอไว้ที่ไว้ที่แกลเลอรี่ให้เรานะครับ ไว้ที่แกลเลอรี่ให้เรา พอเราสิ้นสุดการบันทึกวิดีโอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ปุ่มนี้จะหยุดแล้วก็บันทึกให้โดยอัตแล้วก็ส่งไฟล์วิดีโอไปบันทึกไว้ในแกลเลอรี่โดยอัตโนมัติ ก็จะเป็นการสะดวกในการใช้งานของฟังก์ชันนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย